สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมปายปายโรในวันนี้ ก่อนขึ้นคอนเสิร์ตก่อนขึ้นเวที ในวันนี้ตื่นเต้นมากเลย ไม่รู้ว่าพี่ๆจะไปให้กำลังใจเราที่หน้าเวทีเยอะหรือเปล่า วันนี้พี่ๆอยากฟังเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ คอมเมนต์เข้ามาได้นะปายเตรียมอ่านคอมเมนต์อยู่แช่แดมแช่แดมสวัสดี พี่สุภาพร สวัสดีทุกทุกท่านเลยฮะ พี่สุภาพรเม้นอะไรเนี่ย หน้าเราโทรมขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ย อะไรหน้าโทรมวะได้ยินคำว่าหน้าโทรมขยับไปหน่อยสิ
แป้งไม่เข้าครับ ครับ
ขอนั่งด้วย
พี่สุภาพรคอมเมนต์มาเมื่อกี้เนี่ย
เขาเขาเขาคอมเมนต์ว่าไงอ่ะ
หน้าโทรมหรือเปล่าเนี่ย แต่งหน้า แป้งไม่ค่อยเข้าหน้า
ไหนดูดิ
ใช่ปะ
เออว่ะ
อืม
นี่ไง ก็บอกให้ใช้ตัวนี้ บอกให้กินตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
กินหรือยัง เนี่ย
อืม ลองป้ายยาสิ ถ้าป้ายยาเก่งเดี๋ยวจะกินตามเลย
เฮ้ย เมื่อกี้ก็บอกอยู่บนรถแล้ว
อะไรอ่ะ
เห็นตั้งใจฟัง
อืม
ไอ้เราก็นึกว่าจะจำได้ซะอีก คนเป็นห่วงมันน้อยใจนะเว้ย
โอ้ แล้วแกก็จะช็อต feel กันทำไมเนี่ยจำได้อยู่เนี่ย เดี๋ยวพูดเอง
อ่าอ่า เราจะรอดู
อืม
สาม สอง หนึ่ง action
เชื่อแดมต้องคอลลาเจนตัวนี้เลยเซเป้บิวติกพาวเดอร์คอลลาเจน stick ผิว bright สุขภาพดี แค่ฉีกชงดื่มไม่เชื่อ ทุกคนดูผิวคนนี้เลย พี่น้อง
ไอ้เราก็ดูแลตัวเองดีซะด้วย คอลลาเจนแน่น ว้าว ว้าววุ่นกันเลยทีเดียว โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย
ยังยังยังไม่จบแค่นี้
โอ้แม่สาว
ยัง อันนี้จบแล้วครับ แต่นี่ยังไม่จบอยากผิว bright แบบนี้ รีบไปหาซื้อได้เลยครับ ที่ร้านโชห่วยใกล้บ้าน หรือง่ายกว่านั้น แค่กดใน โอ้ sorry so sorry <laughs> หรือง่ายกว่านั้น แค่กดในตะกร้า TikTok นี่ตามลิงก์ข้างล่างเลยครับซองละสิบบาท ใครๆก็มีสิทธิ์ผิวสวยผิว bright ได้